ฤกษ์ดีงามดีกับการบวงสรวงและก็แถลงข่าวนะครับกับซีรีส์เรื่องใหม่ของเรา บี แอล Series ก็คือรักรสนมจืด Flirt Milk The Series นะครับซึ่งเป็นซีรีส์รักใสๆในมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับหนุ่มเซอร์ แล้วก็เขาเรียกว่าหนุ่มเนิร์ดซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามในช่องอมรินทร์ทีวี และวันนี้ก็ขอบคุณมากๆกับทางผู้บริหารทีมอมรินทร์ทีวีด้วยที่วันนี้ถือว่าเป็น partner ที่มาร่วมกัน สร้างสรรค์ผลงานดีๆกับรักรสนมจืดด้วยนะครับผม
คือจริงๆ Star Hunter เป็น partner ที่ดีมากๆนะคะแล้วก็ผลงานทุกเรื่องมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่เราอยากจะจับมือกันไปยาวๆ
สำหรับเรื่องราวเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นยังไงครับพี่โอ
มันเป็นเรื่องความรักของเด็กในมหาวิทยาลัยครับผมก็คือมีสองคณะด้วยกันที่อยู่ใกล้ๆกันนะคนหนึ่งก็ชื่อนมจืดชอบกินนมทุกๆวันเป็นนมจืดอะไรอย่างเงี้ยและอีกคนหนึ่งก็เป็นหนุ่มเนิร์ดสายแบบออก art art หน่อยแล้วมาเจอกันมันก็เลยเกิดเป็นความชุลมุนวุ่นวายเรื่องของความรักเกิดขึ้นแต่ spoil มากไม่ได้ต้องไปดูนะครับเพราะเรื่องนี้มันมีความเข้มข้นมากเพราะว่ามีความรักถึงสามคู่ด้วยกันนอกจากนั้นแล้วยังมีความรักที่มันเป็นเขาเรียกทั้ง romantic comedy ด้วยและมี นิดหน่อยเรื่องของดราม่าแต่เรื่องนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของความสุขเป็นหลักนะครับผมใช่ไหมครับพี่เฟิร์ส
ใช่ครับผม
ครับ
เขาโยนมาทางพี่เฟิร์สเลยพี่เฟิร์สมาอย่างไง
ครับ
โอเคได้ครับก็
casting casting เซตเซตนี้มาอย่างไง
จริงๆเซตนี้จริงๆอะครับพอเราดูแล้วอะผมว่าเสน่ห์ของทุกคนคือความ เมื่อกี้ผมว่าทุกคนถ้าเกิดได้ดูตอนสัมภาษณ์อาจจะรู้เลยว่าน้องมีความธรรมชาติน่ารักแล้วก็ตามคอนเซ็ปต์ครับว่าเรื่องนี้ต้องการให้คนดูแล้วมีความสุขยิ้มตามแล้วผ่อนคลายมันเป็นการที่เรากลับมา เอ่อทำ บี แอล กันเหมือนยุคแรกๆที่ต้องการให้คนรู้สึกดูแล้วไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับไม่ต้องเอ่อพยายามคิดโอ้โหมันจะต้องเข้มข้นในแบบไหนแต่ว่าในเนื้อเรื่องของเขาครับมันกำลังพัฒนาความสัมพันธ์ของความเป็นมนุษย์ของความเป็นเด็กที่ผมว่าหลายคนผ่านมาอย่างตอนที่ผมเอ่อ
อืม
ดูบทถ่ายทำอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนผ่านช่วงชีวิตเราเมื่อตอนเราเป็นเด็กมา บวกกับมีความทันสมัยบางอย่างมาจากยุคปัจจุบันที่ทำให้เรารู้สึกว่ายุคเราไม่ใช่แบบนี้ก็มีครับก็ดูรู้สึกว่าน่ารักดีครับเรื่องนี้ก็มีความแบบว่าได้กลมกล่อมสนุกสนานดราม่ายิ้มตามได้ตลอดเรื่องครับผม
มันเป็นช่วงวัยที่ทุกคนต้องผ่าน
ครับ
แล้วก็เป็นช่วงวัยเขาเรียกว่าเป็น puppy love ที่มันเกิดขึ้นกับทุกคนที่มันเกิดขึ้นบนโลกนี้นะฮะมันเป็นความรักที่สดใสไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อเพศใดก็ตามในเรื่องนี้แต่อยากจะให้โฟกัสไปในเรื่องของความเปิดใจในการชมซีรีส์ให้มีความสุข คือเราอยากทำซีรีส์เรื่องนี้ให้เป็นซีรีส์ที่ส่งความสุขจริงๆไปให้กับคนดูทั่วโลกอยากให้คุณเข้ามาดูในเรื่องของความสดใสกลับมาย้อนวัยในความรักแบบ First Love อ่า First Milk กับเรากับเรื่องรักรสนมจืดแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยกับการติดตามจริงๆแล้วจะบอกว่าเอเจนซี่ต่างประเทศเริ่มติดต่อเข้ามาตั้งแต่ teaser เริ่มเริ่ม on air ไป ก็น่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการเดินสายในต่างประเทศสำหรับน้องๆรักรสนมจืดด้วยเช่นเดียวกันครับผม
เหมือนก็จะเรากำลังพาไปสัมผัส บี แอล รุ่น
ใช่
เริ่มต้นของ
โอ้ว่าทุกอย่างมันเริ่มเป็น circle แล้วเนาะ
อ่าฮะ
คือในเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีความเป็น เอ็น ซี ที่รุนแรงหรือดุเดือดหรือว่าดราม่าหนักๆ มันจะย้อนกลับไปเหมือนวัยที่เราเป็นเหมือนกับ ใส่ยีนกันอะเท่ๆเดนิมอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ คือเราไม่ได้คาดหวัง แต่เราพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็สร้างให้ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่น่าประทับใจ แล้วก็ดูแล้วมีความสุขที่สุดครับ
น้องๆบ้างนักแสดง
ครับครับ
สองคู่อ่ะ อ่ะเริ่มที่คู่ไหนก่อน
อ่ะคู่หลักก่อนเลย
อ่ะ เป็นไงครับซีรีส์เรื่องนี้
รู้สึกยังไงกันได้ได้การเล่นซีรีส์เรื่องนี้ลูก
ครับก็อย่างแรกครับต้องขอบคุณทาง Star Hunter แล้วก็ทาง AmarinTV มากๆครับสำหรับการสร้างโปรเจกต์รักรสนมจืดขึ้นมานะครับอย่างที่พี่โอ๋พี่เฟิร์นแล้วก็ได้กล่าวไปนะครับว่าซีรีส์รักรสนมจืดจะเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่ามอบความสุขมากๆให้กับทุกคนนะครับเป็นซีรีส์แนว feel good การมาดูซีรีส์เรื่องรักรสนมจืดเนาะไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามเนาะทำงานมาเหนื่อยๆไม่ว่าจะเครียดเรื่องอะไรเราขอเป็นตัวแทนในการมอบความสุขให้ทุกคนในการมอบรอยยิ้มนะครับแล้วก็เป็นการเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีให้กับทุกคนนะครับกับการดูซีรีส์เรื่องรักรสนมจืด
น้องนิวแหละลูก
ก็อันดับแรกต้องขอบคุณพี่โอพี่เฟิร์สแล้วก็ขอบคุณช่องอมรินทร์มากๆครับ คือตอนแรกก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราเนาะทุกคนเลยแล้วก็แบบ อยากจะให้ซีรีส์เรื่องเนี่ยครับเอ่อสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขเพราะว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับ romantic comedy ด้วยก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ดูซีรีส์อย่างสนุกสนานครับ
ไปไปอ่ะ
ก็ขอบคุณพี่โอพี่เฟิร์สแล้วก็ค่าย Star Hunter ครับ
เสียงดังนิดนึงลูก
ครับผมขอบคุณพี่โอพี่เฟิร์สแล้วก็ค่าย Star Hunter ครับแล้วก็ช่อง AmarinTV ครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาเล่นในเรื่องนี้ครับผมตื่นเต้นมากๆครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
พี่นิวตันเหรอลูก
ครับผมก็ อย่างที่บอกว่าขอบคุณทุกโอกาสครับผมที่ได้รับมาจาก Star Hunter เองจาก AmarinTV แล้วก็หลายๆ partner นะครับก็ผมดีใจมากครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องรักรสนมจืดในครั้งนี้ครับก็หวังว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นของขวัญรับปีใหม่แล้วว่าต้นปีให้ทุกคนมีความสุข
คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมีเป็นเด็กๆใหม่เป็น gen ใหม่หมดเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีรุ่นพี่ที่เคยเล่นในเรื่องอื่นๆ แล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นนุ่นแพรวาฟงเจ หรือว่าเป็นน้องใหม่อามัดหรือว่าน้องพีทด้วยกันนะฮะ คืออยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างความสุขจริงๆ เป็นของขวัญปีใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า อยากให้ทุกคนเปิดใจดู ดูอย่างมีความสุขดูเหมือนกับวันนี้เนี่ยคุณได้มีเพื่อนใหม่เข้ามหาลัยด้วยกันย้อนวัยกันไปหน่อย แล้วก็จะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความตั้งใจของ StarHunterEntertainment แล้วก็อมรินทร์ที่อยากจะส่งต่อความสุขในช่วงปีใหม่ให้กับคนในประเทศไทย เอเชีย แล้วก็ทั่วโลกด้วย ฝากติดตามนะฮะ on air ในทุกวันเสาร์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาทีผ่านทางช่องอมรินทร์ทีวี แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชันต่างๆ รวมถึงทั้งทาง Star Hunter YouTube ด้วยนะครับผมพี่เฟิร์สนะครับ
ครับผม ผมฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมีข่าวดีเรื่องของ uncut นะครับผมว่าจะ on ทางช่องทางไหน เดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตผ่านทางโซเชียลมีเดียของ Star Hunter ให้ทุกคนทราบอีกครั้งนะครับผม
ใช่ครับผมวันนี้ฝากไว้ด้วยกับซีรีส์น้ำดีสนุกและที่สำคัญก็คือสร้างความสุขในปี สองพันยี่สิบห้า กับรักรสนมจืด by StarHunterEntertainment และ AmarinTV นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ